ไปดูการแข่งขันยิงปืนกันบ้างค่ะ ในการแข่งขันที่จังหวัดสุพรรณบุรี สุรัตน์วดีบุปผาชาติคว้าแชมป์ปืนสั้นอัดลมหญิงรุ่นประชาชนค่ะ การแข่งขันกีฬายิงปืนรายการ “เมืองเหน่อ ชูตติ้ง สองพันยี่สิบสี่ ชิงถ้วยเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐภัทร สุวรรณประทีปนะคะ จัดกันที่สนามกีฬายิงปืนโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดินทางมาถึงวันสุดท้ายในประเภทปืนสั้นอัดลมชายและปืนสั้นอัดลมหญิง ต้องบอกว่ารายการนี้มีบรรดานักแม่นปืนทีมชาติมาเข้าร่วมแข่งขันด้วยนะคะ โดยรุ่นประชาชนค่ะ รอบคัดเลือกพิมพ์ออนคล้ายสุบรรณ คนนี้มีดีกรีเป็นทีมชาติไทยนะคะ ทำได้ ห้าร้อยห้าสิบหก คะแนน แต่ว่ารอบไฟนอลมีการพลิกล็อกเกิดขึ้นค่ะ กลับกลายเป็นว่าในส่วนของประชาชนหญิงเหรียญทองตกเป็นของสุรสวดีบุปผาชาติ ทำได้ สองร้อยสามสิบสามจุดหนึ่ง คะแนน เหรียญเงินเป็นพิมพ์ออนคล้ายสุบรรณค่ะ แพ้ไปอย่างน่าเสียดาย สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง คะแนนนะคะ ในรายการปืนสั้นอัดลมหญิงระยะ สิบ เมตร รุ่นอายุ สิบห้า ปี เหรียญทองเป็นกมลชนก นินวรรณา เหรียญเงินละละนารี ทิพย์มอมค่ะ ส่วนการแข่งขันปืนสั้นอัดลมหญิงระยะ สิบ เมตร รุ่นอายุ สิบแปด ปี เหรียญทองตกเป็นของอัญชิตถาแซ่ลิ้ม เหรียญเงินเจโสพล เหรียญทองแดงกมลลักษณ์แสนชา คนนี้มีดีกรีเป็นทีมชาติชุดโอลิมปิกเกมส์ด้วยนะคะ ส่วนผลในรุ่นเยาวชนชายระยะ สิบ เมตร อายุ สิบห้า ปี เหรียญทองเป็นณภัทรกันทวัง เหรียญเงินเอื้อการรัตนภัยบูลย์วิทย์ค่ะ ส่วนประเภทปืนสั้นอัดลมเยาวชนชายระยะ สิบ เมตร รุ่นอายุ สิบแปด ปี เหรียญทองปิยวิทย์โพกุล คนนี้เป็นนักแม่นปืนดีกรีเยาวชนทีมชาตินะคะ ส่วนเหรียญเงินตกเป็นของก้าวไกรวีคุ้มภัยเพื่อนค่ะ